สวัสดีค่ะพบกับเมจิคิด Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นปลาฉลามกันนะคะ นี่น้องผิงอันนะ อันนี้จินจีนนะคะจินจีน วันนี้ใส่ดอกไม้เชียวนะ นี่พี่โชกุนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาเล่นกันเลยนะคะตัวตุ่มเลยค่ะ
โอ้ย เอาว่า ต้ม
ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ตุ่มน้อยออกไป
มา
ไป
ฉุบ ลงไปด้านล่างลงไปด้านล่าง
นี่นะคะ
ลงไปด้านล่าง
คือน้องผิงอันได้เป็นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะส่วนพี่โชกุนแล้วก็ จีจีนนะคะ มา อันนี้
ตุ๊กตา เขากำลังเล่นมีไหนก็หู
เอา
อย่าคิด
อุ๊ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย นี่นะคะพี่โชกุนนะคะ
โอ้โห สวัสดีฉันชื่อ อะไรนะ ลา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 สวัสดีฉันอยู่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเรามีตุ๊กตาเราสามารถเอามาเข้าไป
คืนนี้ปากันโอเคอ่ะ
แล้วเขาจะใจยัง